เดี๋ยวสูพระเอกเถ่าพระเอกเถ่ามาพระเอกเถ่ามา
จะว่าพระเอกเขาอีหยัง
โอ้พระเอกไงเราเพชร
เออ
ลงลงเพ่งจะฟ้องนี่มาส่งขึ้นต้นขึ้นบ่ได้ขึ้นเพลงเจ้าของบ่ได้
เนื้อหายไปเลยแม่
เออ
เออเอาป๊าด
เบมาเตยนั่นเพลงอัน
เบมา
เพลงจะคล้องอัน
หายไปเลยแบบเฮ้ยหยังวะ
เพลงเบมาเตยนั่น
โอเค แล้วจะจะโพสต์มาเตย
เธอโพสต์เลยนะเพลงเบมาเตยไม่ใช่กั้นน้ำตาค่ะ มันเบมาเตยเดี๋ยวรถคันนี้คือนั่นถอยแทะเจอกันนะขับรถดีๆ วันนี้ต้องซ้อมนะคะขอลอง
ครับ
ขอลองเยอะๆเปิดเตยเพลงไหม
ซ้อมอะไรอะ
มอไซค์นะโกเกิด
อะไร อะไร ไปเถอะแล้วจะเหยียบฉัน แล้วจะเหยียบฉัน
รถกระเทียบอึงเนาะ
อ้าวขึ้นมาให้น้องจังสิยาวยูทูบเบอร์ทางไหนดิ ช่องไหน
มานะลำเพลิน Official ค่ะ
แน่
ดูเหมือนมือใหม่แม่
ฟ้าคือขาวแท้ถึงแดดเนี้ยมือเศร้าเนาะก็เลยเหลี่ยม
ย่างออกมาถนนย่างออกมาถนน เอาพี่หัวครับป้าป้าไม่ไปแล้วนะ
ป้าป้าไปแล้วอะ
ต่อมา
เหลือป้าปาทางไหนอีก ไปทายป้าป่าเดี๋ยวทายมันเหมิดส่งเขาให้เหมิดเต็งหายหรือยัง
จะไปงานแล้วใช่ไหมเนี่ย
เต็งหายหรือยัง
สวัสดีครับแม่เดี๋ยว
ยังไม่ยังไม่หายเลยครับ
เดี๋ยวผมร้องเพลงเอาเป่าให้ฟัง
บอต้องลองขับไปในรถจะของหายไป
ยังไม่หายเลยครับ
ว่ามันหายเตะโอ้ยนี่ไข่หัวกระเซ้ายังขึ้นหานอยู่
จอยไปแล้ว
แหน่อีกานี่กระได
โอ้ย
เนื้อแน่นๆ
หลายกล้องเถอะ
หลายกล่องอยู่เด้อป้าป่าเด้อป้าป่าไม่เด้อ
ป้าป้าไปหมดเลย
ป้าป่าอีกแล้ว
ป้าป่า
ป้าป้ามามา
ป้าป่าคนเดียวไหนแล้ว
คนแรก
เออ
พ่อนี่ไหม
เหมือนว่าแม่
ผู้เดียวผู้เดียว
ป้าป่าคนเดียวไหนแล้ว
คนเดียวนี่ล่ะ
ป้าป่าอีกแล้ว
อ้าวผู้เดียว
ป้าป่าอีกแล้ว
ป้าป่านะนี่
เอา
มาด่าแม่มันคือหลายคน
จ้า
รถลังสีมันไปทางไหนเนาะครับ
พอเห็นแด
ก็เดินทางต่อ
บ๊ายบาย
ได้ต่อคลิปอีกด้วย
ทางปลอดภัยนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
เตงเดินทางปลอดภัยนะสางไปเลย ไปเลยล่ะไปเลย
ไปเลย
เดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับโดนทางพักผ่อนเลยนะ
ขึ้นรถเถอะ
ยังไม่ต่อกันสิงหอที่
บอกเลขบ่
เออ
ของกูเราเด็กรถคันนี้นะ
อืม เอ๊ะรถไผนี่
ไปแล้ว
ไปบ๊ายบาย
มันจะใส่มันทันมาบอก
ไป
มันทันมาบอกป้าได้ได้
เดี๋ยวนี้ก็จะ
มันคือนานมากแท้
นี่ก็จะเดินทางกันแล้ว
ที่การทำร้ายหลาย
ป้าครูปอเดินทางปลอดภัย
ทางปลอดภัยนะหญิง
ได้ครับพี่โทเดินทางปลอดภัย
ใช่ค่ะ บืนได้อยู่รถไม่กันรถมันสูงอยู่แต่รถหนูต่ำมันลงไม่ได้
ได้ยี่ดอกรถได้อยู่นี่ ขาพี่ซูขาขาพี่ซูออกออกอะไรละโอ้ย หอบเงินหอบคำแท้เนาะสะอ่อนเด้อยากหอบคือเขาเด้
อย่ามายิ้มใช่แม่
แน
แม่มีป้าป๋าผู้เดียว
่ แน่เขายิ้มใจซื่อๆกะว่า
เขาต้องมาเขาล่ะ
โอ้ยพรุ่งนี้ก็วันเกิดนะคะร่วมเข้ามาร่วมอวยพรได้นะคะ ใน
แน่
ในเมเมก็ได้นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่สิบสี่นะคะ
มันเกิดซะอีก
เป็นวันเกิดทักก้านะคะ เข้ามาอวยพรหรือว่า
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ให้คงคงของขวัญก็ได้นะคะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ออนลงออนไลน์ก็ได้นะคะพวงมาลัย
มาแล้วโตดีมาแล้ว
ของคนของขวัญได้นะคะ ใครอยากให้ให้ได้นะคะ มาเลยค่ะ
โบกรถกัน อ้าวบ่อยู่เด้อ ได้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  โอ้ ได้ได้ได้ โอ้รถเป็นการฟรีรอ
เลย
ไปเลยค่ะ
หล่อดีอยู่
เก้าห้าสี่แปด มันบ่คือรอรถไฟ
รถหอมไม่มาแล้วนะ
สูงมาคักน้อยยังไปเลย
เออเฮาประกล้าศเขือนในเงินเฮา
มึงแล้ว
ขึ้นรถ
มึง
นั่น
มึงเราเอียงไปนำเนี่ย
ง่ายง่ายขึ้นรถเดี๋ยวนี้
เอาพี่น้องที่นี่ไว้ที่นี่ค่ะเราก็เลย
ลาหน่อย
กลับคนเดียวเหรอขับรถดีนะลูก ง่วงก็จอดหยุดพักเลย หยุดปั๊มเลย หยุดปั๊มเลยค่ะ ถ้าง่วงก็หยุดปั๊มเลยขับรถดีๆล่ะไป
แบบของขวัญนะเนาะมือ
เดี๋ยวอีเจ้าของรถอะเดินทางปลอดภัยลูกอีเจ้าของรถดำขึ้นนั่นมา
ไปคนเดียวเหรอ เอาก็เอาหลานมาน้ำรอบหนึ่ง
ขับคนเดียว
เปิดเทอมบอก
โอ้ยคนละมาแล้วนางเอกนางเอกนางหนัง มาแล้วคุณนางเอกคอยนางเอกรถคันนี้คือนานมากแท้เต็งเต็งมาแล้ว อ่า
Good morning Good morning
มื่อนี้คือแท้มื่อนี้แท้ทีอารมณ์ดีมายืนถ่ายคลิปหาลูกหาเต้า
เออผู้เพื่อน
แม่ก็ไปสันเสาเพิ่น
หนูเห็นนะตอนเต้ยลาครูก็ถ่ายน่ะ
แม่ก็ไปสันเสาน้ำพา
เขาว่าเป็นเพชรละโง่เขาว่าเป็นเพชรละโง่ฉันจะเคลียร์กับมันอยู่ไปมันมากก่อน ค่ะก็ถือไอ้เนี่ยซันโดครับเปล่าฉันทายอยู่เด้
ตอนนี้เขาถ่าแกงชะนีอ้วนค่ะมาแล้วมาแล้ว เออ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  โอ้ มันเขียนชื่อใส่รถ
มันติดเร็วๆเด้
โอ๊ยไปนั่งเยี่ยวหลังเต้นบักหยากก่อออกมาบอก
มันสั่งบอเกียวหมออ่อยเนี่ยเนาะ
แม่หนูนั่งจังสี่
เยอะไปเยอะไป
มัดกว่าบ่ละตัว
เยอะไป งานบุญกินข้าวก่อน
ตายไปกินข้าวฟรี
คุณ บักม่วง
ไปกินข้าวกับเห็ดระโงกบ่
ม่วงละโงกเลยว่าบักม่วงใช่ไหมโอ้เฮ็ดละโงกอายรักมึงนะ
เอามันบ่เหลือหยังละบ่
ฮะ
รักตลอดเลย
มาแนวใดนี่
แบบใด
มาแบบใดนี่
รักตลอด
มาแบบใดมื้อนี้ มื้อนี้คืออารมณ์ดีบุมาถ่ายคลิป ผู้เทื่อนอนแล้วอยู่รถ
เป็นหยังจะมาจ้องหมองให้ข่อยกลางเต็นท์ดีๆแหน่ข่อยมานั่งเหี่ยวหลังเต็นท์เตยล่าแล้วแล้วเบิ่งหยัง
รักมึงนะ
ก็ว่าซั่น
แบบใดเนาะ
เป็นหยังเฮ็ด
เขียนซื้อพร้อมปอใส่
ฉันเห็นแล้วค่ะ จะเขียนอะไร จะเขียนอะไร
ปอใส่ไงหัวใจ
บอกเลยว่ามือไว้นี่ไว้ใจฝ่ายนี่บอกจะเขียนว่าอะไรคะฟ้าใสอะไร
สวยไงเนี่ย
ฟ้าใสฟ้าใสอะไร เขียนให้มันจบที่รัก
อย่านะเดี๋ยวนะ เขาเขียนแค่นี้
โอ้
ให้รู้ว่าตัวใส่
ฟ้าใสรักทุกค
รักผู้เดียว
น
เดินทางปลอดภัยหล่ะไปแล้วให้เอ็มวีก่อน
บอกบ่ไกลมือนี่บ่ไกลเดินทางปลอดภัยสุขสุขคนค่ะ
ขอสโล ไปแล้วนะ ขึ้นรถไม่ใช่ว่า นอนอย่างเดียวขับรถบ้าง
ขับบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยว
อันนี้ว่าให้กูละมั้ง
เอ้าเอ้าเอ้ากลับบ้างอะไรบ้าง
อีวัดตัวนี้
อ่ะปลาหมด
ปลาหมดบ่
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะพี่ปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
ส่งด้วยสองสาวนะคะบ๊ายบายค่ะ เข้าใจขัดตามเธอได้นาน
บ๊ายบาย โอ๊ย
แกนี่ละบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ เจอกันนะคะ เจอกันที่งานนะคะ
พี่ปอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
อ่ะ ครบแปดนาทีพอดีเลย
แปดละบอก
แปดเลย เป๊ะเลย
เอาบอกห้าแต่ห่างให้ฉันบอก